สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายนครับพี่น้อง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากห่างหายไปหลายมื้อหลายเว้นครับพี่น้องติดภารกิจ เลยบ่ได้ลงคลิปให้เฮาได้เบิ่ง ให้เฮาได้เบิ่งว่าอา อาชีพเกษตรผมเฮ็ดหยังแน่ครับก็เฮ็ดหลายๆอย่างอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ทั้งสวนยางทั้งสวนมะเขือเปราะนะครับเนาะซึ่งมะเขือเปราะแปลงนี้ครับ ที่ลงคลิปให้ได้อ่าที่เฮาได้เบิ่ง ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาครับคือปลูก ในร่องยางนะครับเนาะต้นยางก็ได้กินปุ๋ยน้ำมะเขือครับพี่น้อง ต้นยางก็อุดมสมบูรณ์งามครับพี่น้องแต่บ่เป็นยางเจ้าของเป็นยางเพิ่นครับพื้นที่นี้เป็นการเช่าที่ครับ เช่าที่ปลูกมะเขือเปราะครับพื้นที่ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบไร่ยี่สิบกว่าไร่นะครับพี่น้อง ขยายขึ้นกว้างกว่าเก่าไปอีกครับ ตอนนี้กับผลผลิตกำลังเริ่มออกอ่าเต็มที่ครับพี่น้อง ครับซึ่งมะเขือในแปลงนี้ครับ ปลูกตามร่องยางครับพี่น้อง ระยะ ของต้นยางกะเพิ่นปลูกห่างเจ็ดเมตรครับระยะปลูกร่อง เจ็ดเมตร เฮาก็ปลูก สามารถปลูกมะเขือได้สามร่องครับเนาะครับเนาะร่องหนึ่งร่องหนึ่งก็หกสิบเก้าเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับบางบางร่องก็หกสิบห้าเมตรครับแล้วแต่ครับ ตอนนี้ผลผลิตกำลังเริ่มออกอ่าหลายครับออกเต็มที่ครับ มื้อนี้ก็คาดว่าสิได้เป็นตันสองตันแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็ เพิ่งมากมันพี่น้อง กำลังเริ่มดกครับ ใบก็มีใบเหลืองอยู่เป็นเรื่องธรรมดาครับ บ่ให้ มีใบเหลืองบ่ให้มีใบ เสียหายเลยก็บ่ได้ครับ อาชีพเกษตร เจอทุกอย่างครับ ครับเบิ่งแต่ละร่องครับ ต้นนี้เป็น อยากเหี่ยวเขียวอยากตายครับ หากเน่าโคนเน่าครับเป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับมะเขือมะเขือเครือมะเขือ เปราะครับ เจอโรคนี้ประจำ ครับเบิ่ง เบิ่งแต่ละร่องครับพี่น้อง มะเขือเปราะหน้าฝนครับอาชีพเกษตร มีร่องงามร่องขี้ร้ายครับร่องที่ตายก็มี ตอนนี้ทีมงานกำลังเริ่มเก็บครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เป็นประสบการณ์จริงๆครับในการประกอบอาชีพเกษตรครับ เฮ็ดมะเขือนี่ก็ ส่วนหนึ่งก็เฮ็ด อ่าสวนยางนำคือกันเนาะครับเนาะเฮ็ดหลายๆอย่างครับ ผมจะบ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียว
หน้าบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ไม่เกี่ยวข้องกรณีหลุมยุบสักครู่กลับมาติดตามครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มส่องเก็บมะเขือครับ ส่องใต้ส่องเทิงครับ
ยัง ยังบ่สุดสามคนสุดหรอ ยังบ่สุด
ตอนนี้ทีมงานกำลังเริ่ม
ปานงวดตารางห้อง
เก็บมะเขือเปราะ วันนี้เอาเด็กน้อยมานำครับเด็กนักเรียนครับนี่ เด็กนักเรียน บอกไปโรงเรียนมานี่ น้อยกว่าหมู่ครับในทีมงานนี่ครับ บริเวณนี้ตายหลายครับพี่น้องเป็นโรคเหี่ยวเขียว ตอนปลูกมะเขือเทศเป็นโรคเหี่ยวเขียวครับ แต่สำหรับปลูกมะเขือเปราะเป็นโรค รากเน่าโคนเน่าพุ่นว่า แต่ยังบ่ ยังบ่ตายดีก็ยังอ่ากำลังสิฟื้นครับเบิ่งลักษณะคือสิฟื้นอยู่ครับ ก็คอยเบิ่งว่าสิเป็นจังได ตอนปลูกมะเขือเทศบริเวณนี้ ตายเขียว เวลาปลูก อ่ามะเขือเปราะครับ เป็นโรคแบบเดียวกันเลยครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ ครับหลังจาก เก็บมะเขือได้แล้วครับ ก็นำมา มาแพ็คถุงครับมาบรรจุถุง เพื่อส่งตลาดครับ ซึ่ง ที่ บรรจุถุงของเราก็ใช้เหล็กครับ ใช้เหล็กสามขาครับตั้งขึ้นมาแล้วก็ ก่อมะเขือไส้ครับพี่น้อง วันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับที่ยังเหลืออยู่ยังบ่ได้ อ่าเอาไปสู่ตลาดครับส่วนหนึ่งเอาไปแล้วครับพี่น้องยังเหลือแค่นี้ครับ แต่ยังเก็บอยู่เก็บยังบ่แล้วครับ อาชีพเกษตรนี่แหละนี่แหละคืออาชีพเกษตรนะครับเนาะ หารายได้จากหลายๆทางหลายๆอย่างครับนี่ก็ยังบ่อยากทันไซครับยังบ่พอไซพี่น้องเอ้ย ถ้าเราอยู่ซื่อๆบ่คิดบ่อ่านก็บ่สามารถ อ่าที่อยู่ได้ในยุคปัจจุบันเนาะครับเนาะ ค่าครองชีพมันหยังมันก็แพง ค่าใช้จ่ายมันก็หลาย เพราะฉะนั้นแล้วอาชีพเกษตรครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรครับ มีความสำคัญครับอาชีพเกษตรมีความสำคัญครับ ลูกหลานชาวไร่ชาวนาครับบ่เฮ็ดอาชีพเกษตรก็จักสิเฮ็ดหยังครับ ถ้าบ่ไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็ต้องอยู่บ้านครับอยู่บ้านก็เฮ็ดได้เฮาสิอยู่ได้เนาะครับเนาะก็ ประกอบอาชีพเกษตรนี่แหละครับ จากช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับเป็นประสบการณ์จริงๆ ในการประกอบอาชีพเกษตรเน้น ช่องเฮาเน้น แลกเปลี่ยน ประสบการณ์ในด้านการเกษตรกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ คอยติดตามในคลิปต่อไปครับ ทางช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับสวัสดีครับ